บางผมขาดเยอะนะคะ ลองสั่งซื้อไปดูนะคะ เป็นแชมพูอัญชันใบหมี่ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใช้ดีมาก ใช้ดีมากนะคะ รีบยืนยันเลยใครรับรีบยืนยันเลยค่ะ กดยืนยันในตะกร้าเลยค่ะ ทุกคนตะกร้าแตกมากตอนนี้ลิลลี่
เจ๊แหละอ้วนยุน
น่ารัก
ด้วย
อานาลี่นอน
ไปเป่าผม
ไอ้อ้วน
อันนี้ตรงนี้แหละให้อยู่กับนาลี่ตรงนี้แหละ
ลิลลี่นะ
อ่ะอยู่ๆจะให้ลี่บ้างอ่ะนั่งบนลี่เลย
ตรงนี้เลยค่ะ
ใครรับนะคะ วันนี้จ่ายแค่ขวดเดียวได้ถึง 2 ขวดนะคะ ลูกค้าใครรับนะคะ จ่ายขวดเดียวได้ถึง 2 ขวดนะคะ รีบกดยืนยันก่อนตะกร้าหมดนะคะ ใส่ไว้ในตะกร้าไม่เยอะนะคะ เปิดโปรให้พิเศษนะคะ เพราะว่าน้องขาดไปหลายวัน น้องขาดไปเป็นเดือน นี่ของขาดไปเป็นเดือน นี่ของเข้าแล้ว ผมลิลลี่คือหนามากตอนนี้ ผมหนามากจริง ๆ ผมนาลี่หนาไหมลูก ใครรับนะคะ กดยืนยันได้เลยนะ ตัวนี้เป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เป็นอัญชันใบหมี่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็วิตามิน B5 นะคะ ใครรับกดยืนยันได้เลย นี่ ดูผมลิลลี่ อันนี้ทั้งกลิ่นและทุกอย่างลิลลี่เป็นคนเลือกเองหมดเลยนะคะ และถ้าใครสังเกตผมลิลลี่ทุกวันนี้คือสวยมาก ผมสวยมากค่ะ ทุกวันนี้สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รับแชมพูลิลลี่นะคะ กดยืนยันในตะกร้าได้เลยนี่ เนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อสีนี้อ่ะป้าแนนแบมือมาอีกทีหนึ่งนี่ทุกคนดู ให้ดูนะคะ หอมอะขนาดยืนตรงนี้ยังหอมอะหอมมาก หอมจริง ๆ ราคานี้นะคะ จ่ายแค่ขวดเดียวนะคะ รับไป 2 ขวดเลยนะคะ ลูกค้าใครรับกดยืนยันเลย ใครที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะสระผมอยู่แล้วมันมีผมขาดหลุดร่วงติดมือมา ลองสระกับแชมพูของลิลลี่นี้ดูนะคะ จะรู้นะคะว่ามันจะไม่มีผมขาดเลยจริง ๆ แล้วคือผมหนาขึ้นผมยาวเร็วด้วยเนาะของเจนนี่เนาะแล้วหอมมากค่ะ หอมแบบหอมมากจริง ๆ สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ สั่งแล้วขอบคุณค่ะนาลี่ทำอะไรลูก ใครรับรีบยืนยันในตะกร้าได้เลยนะคะ คนท้องใช้ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ สารสกัดหลักก็คือมีอัญชันใบหมี่น้ำมันมะพร้าว แล้วก็วิตามิน B5 แล้วก็ขิง เอ้าทำไมยายนะลูกยูสระผมสระผมลูกสระผมค่ะ
แต่ได้ว่าตรงกันหน้าวันนี้ตีร้านจมด้วยแม่ไก่ตกใจไหมวะ
<laughs> คือต้องบอกว่า ลิลลี่อันเหมาะกับแชมพูลิลลี่มาก เพราะลิลลี่เป็นคนที่ขี้คร้านสระผมซึ่งอันนี้คือสระรอบเดียวไม่ต้องใช้แชมพูสระรอบเดียวไม่ต้องใช้แชมพู
ช่วยลูกค้าที่
ลูกกาตุ้ยแล้ว นาลี่เป็นอะไรอยู่ๆดูนาลี่เร็วไหนนาลี่เป็นอะไร ใช้ดีจริง ๆ ผมร่วงน้อยมาก อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไอ้วัน นึงไอ้วัน
ใครรับโปรนี้กดยืนยันเลยค่ะ ใครรับโปรนี้กดยืนยัน ถ้าเรื่องกลิ่นหอมมากจริง ๆ ค่ะ หอมแบบออร์แกนิก หอมแบบผู้ดี หอมแบบละมุนนะคะ หอมแบบละมุน ทุกคนเชื่อไหมว่าไม่ต้องใช้ครีมนวดผมก็นุ่มสวยได้ เดี๋ยวเราจะพาไปเป่าผมให้ดู ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมก็นุ่มสวยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเป่าให้ดูนะคะ ว่าเหมือนตามที่เราเคลมไหม แล้วลิลลี่นะคะ ตั้งแต่เป็นเจ้าของแบรนด์แชมพู ใช้ดีมาก ผมลิลลี่สวยมาก เธอทำผมทุกไดทุกอะไรทุกวันแต่ผมเธอไม่เสียเลยฉันชอบมาก รังแคใช้ได้ค่ะ ใครมีรังแคนะคะ กดยืนยันได้เลย
คือว่าจ้าตึงอยู่วันนี้เลยนะ
มีราคาส่งค่ะพี่กวางถ้าอยากรับมาขายนะคะ ทักมาได้เลยแต่ไม่มีระบบตัวแทนดูแลนะคะ แต่มีราคาส่งให้สำหรับใครที่อยากขายนะคะ ร้านส่งอยากขายเรามีราคาส่งให้ค่ะ กี่ขวบใช้ได้ตอนนี้5 ขวบแล้วกันเนาะ
อ่ะกลัวอะไรนี่ไอ้วันนี้ไอ้วันจ้าทุกวัน ไอ้วันจบ
อ่าลูกอุ้ยตกใจหมด
ร้อยอ่ะลี่
ไม่ลูกว่าแม่ตกใจลูกที่ตกใจนะ
ตกใจ
เออยูไม่ผิดลูก
อยาก อุ้ยเจนนี่ผมทำสีใช้สีก็ไม่เพี้ยนเลยนะ เธอฉันผมทำซี่นะซี่ไม่เพี้ยนเลย ฉันบอกเลยมีขวดเดียวไหมอะใครอยากได้ขวดเดียวขอมา
ชี้เอ้ยวะชี้เอ้ยปากก้องดี
อุ้ยฮอตสิลี่ฮอตมาก
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ได้2 ขวดเลยค่ะ จ่ายราคาขวดเดียวแต่ได้2 ขวด
พี่แนนที่มุกไอ้วนเป็นอะไรอ่ะ
เกาเลย
กระดุมเสื้อไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้โปรนะทุกคน
อ้าว ของลี่
ขวดใหญ่ขวดเดียวมีไหมมีค่ะ อ้าว
น้ำลายใคร
ขวดใหญ่ขวดเดียวปกติ290และเราจะให้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
น้ำลายใคร
อันนี้คือหนูแถมขวดเล็กให้นะคะสำหรับใครที่กดตะกร้านี้คือให้ไปเลย2 ขวดแบบนี้
ลายดอนไม่ได้นะ
ไหนพูดมิลลี่ งงงามมากอ่ะ
แอบยิบลูกเกินตำเล่น
เดี๋ยวขอหยิบ
ยิบเลยเดี๋ยวตุกี้มีเร็ว
เดี๋ยวขอหยิบ
พี่เจนตุกี้มียิบเลย
หยิบอยู่ค่ะ ใครรับโปรนี้นะคะ แม่ยืนยันได้เลยนะ ยืนยันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นราคาขวดใหญ่ขวดเดียวแต่หนูฟรีขวดเล็กให้ด้วยนะคะ ใครรับกดยืนยันได้เลย
อะไรคะ
ถ้าใครจะรับไปขายส่งนะคะ ทักทางไหนก็ได้นะคะ ได้หมดเลยแต่เราไม่มีระบบตัวแทนดูแลนะคะ แล้วก็ เจ้าของแบรนด์ชอบจัดโปรคือถ้ารับได้ก็โอเคค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ แบ่งกันขายได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าของขายดีมากตัวนี้ ปังมากแม่แต่ใครอยากขายพันธมิตรนะคะ ก็รับไปเลย 10% นะคะ TikTok จัดให้อ่ะลิลลี่เสร็จยัง ไปค่ะไปเป่าผมกันลิลลี่ <laughs> เพื่อนแล้ว ใช้ดีมากชอบมากเธอมันหอมมาก มันหอมแบบ ฟังเลี้ยวห้องกินเหมือนปรือลี่ลี่ลี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนอันนี้ปลุกลี่เร็วปลุกลี่เร็วเปียลี่หน่อยเร็ว เออไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอ้ ยวันนี้ ตั้งรีไหม
ถ้าใครไม่รับโปรนี้แล้วหนูจะปิดโปรแล้วนะคะเพราะนี้เป็นโปรราคาพิเศษนะเดี๋ยวเราจะไปเป่าผมลิลลี่ให้ดูแล้วทุกคนจะรู้ว่าผมสวยจริงๆแนะนำโปรนี้ค่ะเพราะว่าราคานี้คือราคาขวดใหญ่ขวดเดียวแล้วเราให้ขวดเล็กไปพิเศษนะคะสำหรับคนที่ อยากซื้อมานานอยากซื้อมาหลายวันวันนี้เปิดโปรให้พิเศษ ไปลี่
นี่ตั้งไม่ติดเลย
ยืนยันค่ะยืนยันได้เลยค่ะ
สร้างไม่ติดนะเพราะว่ารุดตีเดียวเลย
ไม่อะไรติ ยังไม่มีผมคาดเลยเห็นไหม
เย็น ว่าสร้างไม่ติดเพราะรุดตีเดียว
เธอไม่มีผมคาดเลยจริงเธอแหละตอนนั้น ไปลูก
สร้างไม่ติด
โซ่ มาเร็วรีบมา
เอ็นหวานเลยเอ้ยเอ็นเก่งได้ไหม
ไม่เห็นบอกไม่ใช่
พี่เจนมาเดี๋ยวเห็นว่า
โซ่ ชนพี่เลย
พี่เจนเดี๋ยวมัน
ไม่เป็นไรจ้าเอาไปเอาหยิบมา
เมื่อกี้เห็นเกงในลี่เลยอยู่มา
รีบมาเป่าผม สั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะใช้ดีมากค่ะพี่แล้ววันนี้เปิดโปรให้นะคะ เธอจริงๆราคานี้มันเป็นราคาขวดเดียวนะแล้วฉันให้ไป2ขวดจ้ะ จริงๆราคานี้คือราคาขวดเดียวแต่นี่คือได้ไป2ขวดและเดี๋ยวจะเป่าผมให้ดูว่า ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมก็นุ่มตรงสวยสลวยได้นะคะสั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมก็นุ่มสวยสลวยได้นะคะใครรับโปรนี้กดยืนยันจ้า ยูยูเอามามานี่
พี่เจนระยะเราก็มีใจแล้วแหละพี่น่ะ พี่เจน
เอา
พี่เจนระยะเราก็มีใจแล้วแหละพี่
เล่นอยู่มาลูก
เจน
บอกผมกันเป่าให้นาลี่ก่อนนะคะ โอเคไหมลูก นาลี่ต่อผมไหมไม่ต่อค่ะผมทุกคนสังเกตไหมว่าผมลิลลี่ดีขึ้นจริงๆเพราะลิลลี่คือใช้แบบตลอดตลอดทุกวันลิลลี่พกใส่กระเป๋าเดินทางไว้เลยลิลลี่ถือพกคนเล็กกว่าคนใหญ่ปกติ
คนเล็กเร็วเดินทางไง
ลิลลี่จะพกขวดเล็กนะคะ
ขวดใหญ่คือจะวายบ้าน
ขวดใหญ่ยันคุม
ขวดใหญ่ พี่เจนเวลาไปคอนเสิร์ตเดินทางมันจะเป่าขวดเล็กซึ่งขวดใหญ่ยังจะวายบ้านเลย
อืม อืม อืม
แต่ว่าฉันบอกไว้เลยว่าขวดเล็กก็คือตัวคอนเสิร์ตถ้าฉันไปอาทิตย์หนึ่งอันหมดใช่รู้ไหม
อืม ใจอ่ะ
แดนเซอร์เองชายไม่เลยค่ะ
อ้า
ขวดเดียวแต่ว่าชายกันเกือบทั้งวง
ว มาเป่าผมตรงนี้มาเร็วอ่ะทุกคนดูนะว่าไม่ใช้ครีมนวดผมก็ตรงสวยได้จริงหรือเปล่ามาดูกัน
ผมหลุดไปด้วย
เป่าให้ใครคะเป่าให้ใคร
หน้านี้
เป่าให้มามิเป่าให้นี่นุ่นนี่ผมเปียก อ่ะ
ลมปากไม่ต้องลมใดอย่างเดียวยุยุ ลมปากไม่ต้อง
สั่งแล้วขอบคุณค่ะใครไม่เคยใช้นะคะอยากลองใช้วันนี้เปิดโปรให้1แถม1นะคะจ่ายแค่ราคาขวดเดียวแต่ได้ไปเลย2ขวด จ่ายแค่ราคาขวดเดียวแต่ได้ไปเลย2ขวดถ้าใช้ไม่ดียินดีคืนเงินค่ะ ถ้าใช้ไม่ ไม่ดียินดีคืนเงิน ให้เถิบมาอีก แล้วเหรอลูก ยังไม่เสร็จลูก ใกล้เสร็จแล้วลูก ใครรับรีบยืนยันค่ะ ใครรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะ กดยืนยันได้เลยนะคะ แชมพูลิลลี่ ใครรับรีบยืนยันค่ะ ใครรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องเส้นผม ยืนยันเลยค่ะ ใครรับกดยืนยันนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง หลักๆเลยคือ ใครที่ผมขาดหลุดร่วง ช่วยได้ดีมาก และใครที่ผมบาง ผมไม่มีสุขภาพที่ดีนะคะ ผมไม่ดำไม่เงาไม่สวย ผมดำสีแห้งเสีย กดยืนยันได้เลย กดยืนยันได้เลย
เอาทุกคนมาดูกันนะว่าหนูเป่าผมแป๊บเดียวจริงไหม แล้วก็หนูไม่ได้หนีบไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย เอาอยู่พักจงโฆษณาก่อนหนู
คือทุกคนไม่ต้องใช้ครีมนวดผมก็สวยได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย สั่งแล้วขอบคุณค่ะ โทนอัพมีออเดอร์เพิ่มไปแล้วนะคะ ใครที่รออยู่นะ รอได้เลย แน่นเปิดตะกร้า อยากลองขวดเล็ก อ่ะ คนที่อยากได้ขวดเดียว อยากได้ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ คนที่อยากได้ขวดเดียว อยากได้ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ว่ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ สั่งแล้ว สั่งแล้ว อยากได้ขวดเล็กขวดเดียวเหรอ อุ๊ย ขวดใหญ่
โอเค โอเค เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ